สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เอจะมาสอนวิธีทอดไข่ดาวแบบง่ายๆสุดๆ ใช้เวลาไม่นาน แถมอร่อยถูกใจแน่นอน อยากทอดไข่ดาวให้สวย ขอบกรอบ ไข่แดงเยิ้มกำลังดีใช่ไหมคะ ไข่ดาวธรรมดาโลกไม่จำ แถมทอดทีเดียวได้หลายใบด้วยค่ะ ใครๆก็ทำได้ ตามไปดูกันเลยค่ะ จะมาทอดวิธีที่1ค่ะ ทอดให้ไข่ขาวนุ่ม จะใส่น้ำมันลงไป ตอนกระทะยังไม่ร้อนค่ะ ใส่ไข่ลงไปเลย ตอนกระทะยังเย็น เปิดไฟกลาง อันนี้วิธีที่1นะคะ ทอดไข่ขาวให้ไข่นุ่ม จะไม่ฟู ใส่น้ำมันตอนกระทะเย็น แล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยตอนกระทะเย็น เคล็ดลับของการได้ไข่ขาวนุ่ม ก็คือการใช้ไฟไม่แรงจนเกินไป จะทำให้ไข่ขาวสุกอย่างทั่วถึง แต่ไม่แห้งกระด้างค่ะ เห็นไหมคะ ไข่ขาวของเราเริ่มสุกสวยงามแล้ว แต่ยังดูนุ่มไม่แข็งกระด้างเลย ถ้าใครชอบไข่แดงแบบเยิ้มก็สามารถตักขึ้นได้เลย แต่ถ้าใครชอบไข่แดงที่สุกขึ้นอีกหน่อย ก็สามารถทอดต่ออีกสักครู่ได้ค่ะ แต่ต้องระวังอย่าให้ไข่ขาวแห้งเกินไปค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีที่2 ทอดไข่ขาวกรอบ จะใส่น้ำมันเยอะหน่อย รอจนน้ำมันร้อนจัดเลยนะคะ ไข่เราต้องเทใส่ถ้วยไว้นะคะ เพื่อป้องกันไข่เน่า เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้ว ก็ค่อยๆ เทไข่ลง ตอนเทอาจจะมีเสียงดังซู่ซ่าหน่อยค่ะ ไม่ต้องตกใจนะ ตอนนี้ก็ปล่อยให้ไข่ขาวเซตตัว และเริ่มเป็นสีเหลืองทอง สวยงามนะคะ ใครที่ชอบความกรอบมากๆ สามารถใช้น้ำมันในกระทะราดไปที่ไข่ขาวได้เลย วิธีนี้จะช่วยให้ขอบฟูและกรอบอร่อยยิ่งขึ้น แต่ระวังน้ำมันกระเด็นด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ขอบไข่ขาวเริ่มกรอบเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทอง ส่วนไข่แดงก็ยังคงความเยิ้ม หรือจะทอดให้สุกตามชอบก็ได้ค่ะ กลิ่นหอมๆของไข่ทอดนี่มันชวนหิวจริงๆเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วไข่ขาวกรอบ ไข่แดงเยิ้ม ตักเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธี ทอดไข่ขาวฟู แยกไข่ขาวกับไข่แดงออกจากกันค่ะ สำหรับใครที่อยากได้ไข่ขาวฟูอีกหน่อย เราจะมาตีไข่ขาวกันค่ะ แล้วใช้ส้อมตีไข่ขาวเบาๆ เพื่อให้ขึ้นฟองหยาบๆ แค่นี้ก็จะช่วยให้ไข่ขาวเราฟูสวยงามยิ่งขึ้นค่ะ แต่ถ้าใครอยากทำแบบง่ายๆเลย ก็สามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปตอกไข่ลงกระทะได้เลย ไข่ขาวฟูได้เหมือนกัน เช็คว่าน้ำมันร้อนไม่ร้อน ให้หยดไข่ลงไปนิดนึง วิธีนี้ก็ใช้ได้ค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนจัดได้ที่แล้ว ใส่ไข่ลงในกระทะเลยค่ะ วิธีที่ 3 ทำให้ไข่ขาวฟูค่ะ ใส่ไข่ดาวลงไปเลย 2 ฟอง เราสามารถเอาน้ำมันมาราดในไข่แดงได้ค่ะ ตอนนี้ข้างล่างกรอบมากเลยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ไข่ขาวฟูแล้วค่ะ วิธีที่ 3 ส่วนความสุกของไข่แดงก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ใครชอบแบบเยิ้มๆก็ทอดไม่นาน ใครชอบสุกๆก็ทอดนานหน่อยค่ะ เมื่อไข่ขาวฟูได้ที่และไข่แดงให้ความสุกตามที่ต้องการแล้วค่อยๆใช้เตาหลิว ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมัน อันนี้วิธีที่ 3 ค่ะ ทอดไข่ดาว ไข่ขาวฟู ต่อไปจะเป็นวิธีทอดไข่ทีละหลายๆใบค่ะ ใส่ไข่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย ใบที่ 2 ต่อมา ใบที่ 3 ตะแคงกระทะนะคะ ใส่ลงไปเลย ต่อมาใบที่ 4 ค่ะ ตะแคงกระทะ ใส่ลงไปเลย ค่อยๆขยับย้ายค่ะ พอไข่ขาวเริ่มเซ็ตใช้เตาหลิว ค่อยๆแซะออกนะคะ ออกจากกัน ใช้น้ำมันข้างล่างโรยลงในไข่แดงได้ค่ะ ตอนนี้ไข่ดาวของเราสุกพร้อมกันทุกใบเลย การทอดไข่ดาวพร้อมกันหลายใบก็ไม่ใช่เรื่องยากเลย เพียงแค่เรามีการจัดการที่ดีค่ะ และควบคุมความร้อนให้เหมาะสม เราก็จะได้ไข่ดาวอร่อยๆ ไว้ทานพร้อมกันทั้งครอบครัวแล้วค่ะ เวลาทอดไข่ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะ ใส่นิดหน่อยก็พอค่ะ ใช้กระทะมีความหนานิดนึง ถึงจะได้ทอดไข่ดาวออกมาสวยแบบนี้ค่ะ ถ้าใครอยากกินไข่ดาวสุกสามารถกลับลงได้ค่ะ พลิกลง มาดูที่พลิกลงก็จะสุก ตักขึ้นเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับวิธีทอดไข่ดาวง่ายๆ ที่เอ๋นำมาฝากกัน หวังว่าทุกคนจะลองนำไปทำตามกันดูนะคะ ใครลองทำแล้วได้ผลเป็นยังไงบ้าง มาคอมเมนต์บอกกันได้ หวังว่าเคล็ดลับการทอดไข่ดาวนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย